Tiger D4D ครับผม การแหวนรองหัวฉีดรั่วครับ นะครับไอพุ่ง ออกเป็นพักๆนะครับ โอเค ครับผมมีอาการ กินน้ำมันครับผมมีการกินน้ำมัน นะครับตอนนี้เรากำลังใช้เครื่องสแกนตรวจเช็คดูอยู่นะครับผม ว่าค่าการทำงานตรงไหนผิดปกติบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็เจอปัญหาแล้วนะครับโอเคมีการกินน้ำมันเร่งอืดนิดหน่อยนะครับผมโอเคเราจัดการให้ครับผมโอเคครับ ถอดมาดูสิ ครับหัวฉีดครับออกยากมากครับ โอเคเอาไว้ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม หัวฉีดนะครับหลังจากที่เราทำการแกะออกมานะครับผมทำการล้างปรับใหม่ แล้วก็เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดใหม่นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนโอลิงต้นหัวฉีดนะครับผม มีอาการคอดมานะครับนี่ครับ คอดนะครับ นี่ครับ โอเคเปลี่ยนใหม่นะครับผม โอเคครับ นะครับ FC ทุกท่านครับผมหลังจากที่เราทำการล้าง ท่อร่วมไอดีเสร็จนะครับ นี่ครับสะอาดเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เป่าลมแห้งดีนะครับผม นี่ครับสะอาดเลยนะครับไม่มีคราบเขม่าแล้วนะครับ โอ้ เรามาดู ท่อร่วม อีกหนึ่งจุดครับผมนี่ครับสะอาดเลยนะครับ ปีกผีเสื้อสะอาดเลยนะครับผม โอเคครับ ล้างท่อไอเสียครับผม ล้างเขม่าที่อุดตันภายในท่อไอเสียครับผม ด้วยน้ำยาสูตรพิเศษครับ สวัสดีครับ หลังจากทำการซ่อมเสร็จนะผม เรามาดูกันว่ามีไอไหมนะครับ นี่ครับไม่มีไอเลยนะครับ ไม่มีไอพุ่งเลยนะครับ นี่ก็ไม่มีครับ นี่ครับผม เครื่องเดินนิ่งมากครับผมเงียบมาก โอเคครับผม โอเคครับผม FC ทุกท่านครับผม วันนี้เราอยู่กับTiger D4D ครับผม มีปัญหากินน้ำมันนะครับผม กินน้ำมันเชื้อเพลิงนะผมของเราบอก ประมาณ7-8 กิโลลิตรนะครับผม มีอาการเร่งอืดนิดนึงนะครับผม รถคันนี้เป็น 1KD นะครับผมเป็น 1KD นะครับเป็น 1KD ตอนนี้หลังจากที่เราทำการแก้ไขเสร็จนะผมแต่คันเร่งนิดเดียวผมรอบขึ้นมาเลยนะครับผม อันนี้เราปรับ หัวฉีดเสร็จนะผม อัตราการวิ่งเนี่ยตอบสนองดีขึ้นนะครับผม ไม่มีควันดำนะครับผม การประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นแน่นอนครับผม โอเค นะครับเกียร์ 5 ครับ นะครับ ท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับ Tiger D4D ครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ 084-4036814 นะครับผมอู่ ป.เจริญยนต์ ร้อยเอ็ดนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ